อย่างตอนนี้แฟนผมก็หัดสักอยู่ ผม แทบไม่ได้บอกเลยหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ไปนั่งสอนว่าเฮ้ยต้องจับเข็มอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่บางทีแบบ เดินผ่านก็อาจจะมีบอกบ้างนะเขาก็อาจจะมีถามบ้างแต่ไม่ไม่ได้มานั่งสอนแบบ ประคบประหงมกันแบบ คือถ้าเขาเขาเขาจะต้องเป็นช่างสักอีกไม่นานเนี้ย แล้วเขาก็จะเก่งด้วยเพราะเก่งได้เพราะตัวเองนะผมแล้วก็อาจจะมีผมอาจจะบังคับบ้างว่าเฮ้ยทำอันนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งทำอันนี้ซ้ำอีกสองครั้ง อะไรเงี้ยอันนี้มันยากไปให้ทำอันนี้ก่อนอาจจะมีแนะนำบ้างแต่ไม่ได้ไปนั่งสอนจับมือทำ คือสิ่งที่บอกไปในคอร์สเนี่ยเยอะกว่าสิ่งที่ผมบอกแฟนผมอีก แต่ทฤษฎีที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะทุกคนที่จะได้เป็นช่างสักจริงๆและผมก็มั่นใจว่าแฟนผมจะได้เป็นอ่ะก็เพราะว่าเขาทำนะผมแล้วผมก็มั่นใจว่า ตอนนี้เขาเพิ่งจะทำไปแค่ประมาณ สามสี่ ภาพ ผมมั่นใจว่าประมาณประมาณสิบภาพเนี่ย แค่สิบภาพนะ เขาก็ทำภาพเดิมๆเลยนะนับเป็นรอบดีกว่าถ้าสมมุติประมาณสิบรอบเนี่ย เขาเขาจะต้องมีลูกค้าแล้วแน่นอน